ค่ะ คือบ้านเราเนี่ยมีจุดการค้าชายแดนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหลายจุด
อืมใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความสำคัญเพราะว่ามันจะมีทั้งเรื่องของการค้าการขาย
ครับ
แล้วก็การเดินเท้าไปมาข้ามประเทศก็ต้องมี
ใช่
one stop service ที่จะต้องดูแลด้วยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ เมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่องของกรณีหมูเถื่อนกันที่บอกว่าก็มีการทำเป็นขบวนการ ก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยไปเกี่ยวข้องด้วยนายทุนแล้วก็บริษัทขนส่ง
อืม ครับ
ค่ะ เรื่องนี้นะคะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ออกมาระบุนะคะว่ามีนักการเมืองใหญ่เนี่ยไปพัวพันคดีนำเข้าหมูเถื่อน เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่าเป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมที่จะต้องดำเนินการค่ะ พร้อมยืนยันด้วยนะคะว่าไม่มีรัฐมนตรีในครม.ชุดนี้เกี่ยวข้องกับหมูเถื่อนอย่างแน่นอนค่ะ คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็ออกมาบอกว่ารัฐบาลติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด แล้วก็ให้ความสำคัญกับปัญหาหมูเถื่อนเป็นอย่างมาก ส่วนที่มีข้อมูลออกมาว่ามีอดีตนักการเมืองใหญ่ไปเกี่ยวข้อง เรื่องนี้ท่านนายกไม่ปล่อยไปนะคะ แต่ก็บอกว่าให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมที่จะต้องดำเนินการกัน พร้อมยืนยันเลยค่ะว่าไม่มีรัฐมนตรีในครม.ชุดปัจจุบันเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง เดี๋ยวไปฟังเสียงเรื่องนี้จากท่านนายกค่ะ
ทำผิดก็ต้องไม่ปล่อยไว้ครับ ก็เป็นหน้าที่ของของกระบวนการยุติธรรมที่ต้อง จัดการตรงนี้ไปนะครับ
ไม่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 ได้มีชื่อมาถึงรัฐมนตรีในคณะนี้หรือไม่คะ
ไม่มีครับ ดูแล้วไม่มีครับ
ส่วนสถานการณ์การท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งก็พบว่ายอดนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไทยตอนนี้ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะคะ นายกบอกว่าช่วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเดินทางเข้ามามากขึ้น ก็นับนับดูเนี่ยเฉลี่ยวันละหมื่นกว่าคน แต่ก็ถือว่าเดี๋ยวต้องทำการบ้านกันต่อค่ะ เพราะว่ายังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย แล้วก็การบริหารจัดการในเรื่องนี้ยังไม่ถูกต้องเท่าที่ควร ซึ่งก็พยายามจัดการกันอยู่นะคะ ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าหากใช้ฟรีวีซ่าฟรีเนี่ยเข้ามากันมากมายเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความไม่ปลอดภัยหรือว่ากลุ่มคนจีนสีเทาเนี่ยปะปนเข้ามาด้วยท่านนายกบอกว่าก็ไปเช็คดูแล้วคนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยเข้ามาก่อนที่จะมีมาตรการวีซ่าฟรีค่ะแต่ท่านนายกก็บอกนะคะว่าไม่ว่าจะเข้ามาก่อนหรือว่าเข้ามาหลังถ้าเกิดว่าทำผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินการ นอกจากนี้ก็ยังมีการร่วมประชุมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่ดูแลแก้ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ปัญหาข่าวปลอมที่ทำลายภาพลักษณ์ของคนไทยด้วย หลังจากที่มีการไปปรากฏตัวอยู่ตามชายแดน ซึ่งก็มีมาตรการออกไปนะคะ แล้วเรื่องนี้ก็ให้ความสำคัญสูงสุด นายกระบุว่าตนเองก็เคยเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยโทรเข้ามาหาเหมือนกัน แต่ก็วางสายไปไม่ได้คุยด้วย แล้วก็ต้องขอความร่วมมือกับทุกฝ่ายนะคะทั้งกระทรวงการคลังธนาคาร แล้วก็กสทช.รวมถึงเครือข่ายโทรศัพท์ให้ตรวจตาเรื่องนี้อย่างเข้มงวดด้วยค่ะ
คนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยจริงๆแล้วก็เข้ามาก่อนฟรีวีซ่าวีซ่าฟรีอีกนะครับแต่ว่าจะเข้ามาก่อนเข้ามาหลังเข้ามาระหว่างเราไม่ได้ความสนใจตรงนี้เราก็สนใจว่าถ้าเกิดผิดกฎหมายเราต้องจัดการ นะครับเมื่อวานนี้ผมก็มีการเรียกประชุมกับทางท่าน ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ควบคุมดูแลทางการท่องเที่ยวแล้วก็ทางด้านตรวจคนเข้าเมืองด้วยนะครับผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองก็เข้ามาด้วย ทางท่านรัฐมนตรีแล้วก็ผู้ว่าการการท่องเที่ยวเข้ามาด้วยเรามีการประชุมกันอย่างบูรณาการ นะครับแล้วก็อีกวงหนึ่งก็เป็นเรื่องของ ดี อี นะครับซึ่งมันดูแลดูแลเรื่อง call center เหมือนกันซึ่งก็มี อย่างที่บอกก็มีการไปฝังตัวอยู่ตามชายแดนด้วยเหมือนกันก็ต้องให้ดูให้ดีๆนะครับมีมาตรการออกไปที่ผมเชื่อว่าทางท่าน รัฐมนตรีดีท่านให้ความสำคัญสูงสุดนะครับ
ย้อน